มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เจ้าหน้าที่ดับเพลิงระดมฉีดน้ำดับไฟ ลุกไหม้วิหารหลวง วัดแพะหลวงลำปาง 2 กุมภาพันธ์ 2566 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า Facebook คนลำปาง .com และข่าวพลเมืองนักข่าวพลเมืองไทย BPS รายงานด่วน เกิดเหตุเพลิงไหม้วิหารหลวง วัดแพะหลวง ตำบลล้อมแรด อำเภอเถิน จังหวัดลำปาง เมื่อเวลา 19 นาฬิกาที่ผ่านมา หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ดับเพลิงรีบนำรถดับเพลิงไปฉีดสกัดไฟที่ลุกไหม้อย่างรุนแรง มองเห็นแสงเพลิงแดงฉาน พร้อมกลุ่มควันพวยพุ่งออกมาจากวิหาร ขณะที่เจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอยู่ระหว่างการดับเพลิงและสอบสวนหาสาเหตุพร้อมประเมินความเสียหาย ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ